ายทำงาน วายทำงานคนดูสวย แล้ววายทำงานลูกพ่อ วายทำงานคนดู แค่นั้นแหละ อือหือแล้ววายผมทำงานด้วยดิ scatter ยังไง ไม่ลงนะฮะ โชคดีที่วายทำงานหนู โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมดูวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ อ่ะวันนี้ก็อยู่ที่เกมไก่ชนอีกแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับผม let's go วันนี้ เอาละนะครับผม ผมจะได้กำไรหรือเปล่า ปิดเทอร์โบไปเลย พอแบบว่าปิดเทอร์โบนี่หมุนเป็นลูกข่างเลย เอานี่เปิดเทอร์โบนี่หว่าคนดูมาเอาดิ เชิงจะไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยนะครับผม อือหือวันนี้เน็ตผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ มาสิบมาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผม วายทำงาน วายทำงานคนดูสวย แล้ววายทำงานลูกพ่อ วายทำงานคนดู แค่นั้นแหละ อือหือแล้ววายผมทำงานด้วยดิ scatter ยังไง ไม่ลงนะฮะ โชคดีที่วายทำงาน โอ้โหไม่อย่างนั้นนี่ หมด <laughs> ไม่ไหวนะอย่างนี้นะเพื่อนนะฮะร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผม เอา อีกแล้วเหรอ โบบากันไปนี่ครับผมหกสิบสามบาท สวยเพื่อนสวย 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 สวยเพื่อนสวยนะครับผมสองร้อยยี่สิบสามบาท โบบาไปอีก โอ้ยตัวแพง สวย เฮ้ย คุ้มจัด แล้วมันแตกแบบบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมเงินรางวัล super mega นะฮะ bet สิบบาทไปเลยครับผมมาดู โอ้ยคนดูสวย เอ้ยคนดูสวย เอ้ยสวยคนดูสวย สวยเพื่อนสวย หกร้อยห้าบาทนะครับผม มาลุยกันต่อเบสสามสิบนะฮะ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมพันสามเบสสามสิบโอ้โห ของแท้แต่ว่าเน็ตไม่ของแท้นะเน็ต รัวๆจ้าดนะครับผมท่านผู้ชม มา โอ้โหแล้วเน็ตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กว่าจะลงให้นี่คือแบบโอ้โห ไม่ก็เลยนะครับผม ไปลุยกันต่อ สวยจัด โอเค หนึ่งพันสามสิบหกบาทนะครับผม ห้าพันไปแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โห เชื่อเลยเน็ต <laughs> กว่าจะมาให้นะครับผมมาดู โอ้โห ก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรแล้วนะครับผม ก็คุ้มแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ